สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ มากับเฮียนะครับ มาเยือนถิ่น โคราชนครราชสีมานะครับ ก็เห็นว่ามีที่ที่หนึ่งที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ
ฮิตเหรอ
HIP coffee ครับใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค วันนี้ก็ เพิ่งมาถึงนะครับ น่าจะประมาณเกือบ 10 โมงนะครับ 10 โมงเช้าคนเยอะมากนะครับ ก็บรรยากาศของ HIP coffee นะครับที่กำลัง HIP coffee จะเป็น HIP coffee HIP coffee นะครับบรรยากาศที่ทุกคนต้องมาก็คือ จะมีถนนนะครับตรงนี้ฮะ ถนนที่เป็น เขาเรียกว่าต้นดอกซากุระนะครับ ดอกซากุระบานเต็มท้องถนนนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีรถไฟ นะครับรางรถไฟสวยๆครับวิวสวยมากเลยนะครับ ก็ เมื่อกี้เข้าไปต่อคิว รอเข้าไปในร้านก็ตอนนี้คนเยอะครับคนเต็มเลย ครับ บรรยากาศ HIP coffee นะครับ นี่ฮะ coffee นะครับ ข้างนอก อันนี้คือบรรยากาศด้านในนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ ต่อคิวอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านนอกครับ โอเคครับ ก็เป็น station แรกนะครับของมากับเฮียที่มาของเช้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับของโคราชนครราชสีมานะครับ วันนี้เราจะพาทัวร์กันนะครับ โอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเรามากับเฮียครับ ก็มาเจอที่ เขาเรียกว่าอะไรร้านกาแฟอะไร
HIP
HIP coffee
ฮิป
HIP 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 coffee นะครับ
HIP
ก็อยู่ที่โคราชนะครับ นครราชสีมา
ความโดดเด่นของ
นะครับ ก็จะมีเฉาก๊วยชากังลาว
อร่อย
เนื้อนุ่มอร่อยนะครับเนื้อนุ่มอร่อย
นะครับเราอยากให้ท่านได้ทานเนื้อเฉาก๊วยนะครั้บอร่อย
โอ ครับ
ทานแล้วก็สดชื่นนะครับ
เนี่ยดู
ครับก็ลองแวะมาชิมมากินกันดู
ตลอดเส้นทางนะครับก็จะมีเป็น
ลองชิมดู นะครับ อากาศร้อนๆนะครับ
ดอก
หรืออากาศไม่ร้อนก็ทาน
ซากุระนะครับ